ฉันหนีลงมาข้างล่างแล้วนายยังตามเลยครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราหลบ skill แก้แค้นตูเลนหน่อย you know เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy Gamer นะครับผม วันนี้ผมมีลอเรียลสายใหม่มาแนะนำนะครับ อันเนื่องจากว่า patch ล่าสุดที่ปรับมานะฮะ เปลี่ยนความสามารถของ spell หัวร้อนอันนี้ คือเมื่อก่อน spell นี้เนี่ยจะเป็น spell แห่งความเร็วนะฮะ กดแล้วเราจะโจมตีเร็วขึ้นบวกกับพลังโจมตีอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ patch ล่าสุดได้เปลี่ยนความสามารถมาเป็น สาม อย่างนี้นะครับ อย่างแรก
หนึ่งคือเธอน่ะเห็นฉันเป็นคนอื่นไกล
เพิ่มต้านสถานะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ สอง อัตราสร้างความเสียหายบวก สิบเปอร์เซ็นต์ และ สาม ฟื้นฟู สองเปอร์เซ็นต์ เอช พี เป็นเวลา หก วินาที หมายความว่าเลือดเราจะเด้งรัวๆนะครับ ดังนั้น spell หัวร้อนแบบใหม่นี้จะเหมาะกับฮีโร่ที่ชอบเข้าไปคุกในวงในแล้วไม่อยากโดน stun คุกวงในแล้วทำ damage ได้ คุกวงในแล้วอยากอยู่นานๆเด้งเลือด มันไม่มีตัวไหนที่จะเหมาะไปกว่าลอเรียลอีกแล้วครับคุณผู้ชม ดังนั้นวันนี้เราจะมารีวิวลอเรียลสายใหม่โดยใช้พลัง spell หัวร้อนอันนี้นะฮะสำหรับ rune ผมจะใช้เป็น Sage สิบ Spirit สิบ และ Secret สิบ นะครับควบคู่กับ item เซตนี้ซึ่ง Flashy Boots เนี่ยลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมจะออกมาเพื่อเดินเกมต้นเกมเท่านั้น และ late game ผมจะขายทิ้งเปลี่ยนเป็นรองเท้ากัน ซี ซี และ late game ผมจะขายเม็ดมะยมทิ้งเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ตามสถานการณ์เกมอย่างเช่นทรอยเป็นต้นทรอยลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์เบอร์ลิตลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ตัดเลือดลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์บวกกับ rune Secret อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ถ้าออกของครบเซตเราจะได้ลด cooldown สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับเซตนี้ส่วนพลังแฝงนะครับผมจะใช้เป็นฆ่าแล้วเด้งเลือดเด้ง mana ใช้ดาบนี้ถามว่าทำไมไม่ใช้กัน ซี ซี เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราออกของครบเซตนะครับรองเท้ากัน ซี ซี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ spell บวกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์นี้เป็นอัตราสูงสุดที่เกมอนุญาตให้เรากัน ซี ซี ได้นะครับ คือมันสุดที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราไม่สามารถเพิ่มมากกว่านี้นะครับ พลังแฝงใหญ่ผมมาใช้ Devil Awakening เพื่อที่จะลด cooldown skill ต่างๆนะฮะให้ลอเรียลลำได้แบบพริ้วๆนะครับผมพลังแฝงย่อยผมเอาเป็น heal มาหรือใครจะอยากใช้ลูกแก้วก็ได้ และสุดท้ายผมใช้ Minion Killing นะครับทำให้เราเคลียร์ creep ได้ไวและรวยเร็วๆครับผมโอเค ถ้าทุกคนพร้อมที่จะดูรีวิวในเกมแบบจริงๆแล้วอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูพร้อมกันเลย เอาเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับลอเรียล spell หัวร้อนที่ปรับมาใหม่ได้แบบสุโกยเดสเนะมากๆนะฮะจังหวะนี้จัดมาไปก่อนครึ่งหลอดนะโอ้โหอย่างแรงเลยเฮ้ยลอเรียลของเรา นี่นะจัดไปอีกหนึ่งกลุ่มเอา
อยากกินตีนไก่
มา มานายจะหัวร้อนแทน spell ฉันไม่ได้นะ ยตกมาตายไปซะว้าฮ่าฮ่าฮ่า ครับจังหวะนี้เลนล่างเหมือนมีการชุมนุมกันนะครับระหว่างโอ้โหโจ๊กเกอร์แวนแล้วก็น้องอลิสนะครับผมเเดี๋ยวเราไปฟังปลาใสกันสักนิดนึงนะกันนะฮะจังหวะนี้วิ่งมาครับผมน้องแวนสวัสดีจ้ากดหัวร้อนไปหนึ่งทีครับอ่าอ่าเรียบร้อย นะครับซึ่งตอนต้นคลิปเราก็อธิบายไปแล้วนะครับว่ากดหัวร้อนเนี่ยนอกจากจะทำให้เรารีเลือดกันซีซี เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวงเล็บแล้วก็ยัง damage แรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับผมนี่เป็น damage แบบ output ด้วยนะหมายความว่าเราจะแรงขึ้นทั้งตีธรรมดาทั้ง skill ทั้งทุกอย่างเลยนะครับที่ออกจากตัวเรานะครับโอเค จังหวะนี้มาทักทายมูลาดสักนิดครับเพราะว่าเขาแท็กเลนกลางเราไปหลายครั้งเหลือเกิน <laughs> เราต้องมาดูดคืนสักนิดนึงครับผมเออมันจะได้เกิดความสมดุลของจักรวาลนะครับธานอสจะได้ไม่ต้องมาดีดนิ้วนะครับเพราะจักรวาลของเราสมดุลอยู่แล้วนั่นเองนะครับจังหวะนี้ฮะอ้าว จะดักตูเลนซะหน่อยเห็นว่าเดินขึ้นไปข้างบนนะฮะตูเลนอยู่เลนกลางเฉยครับจังหวะนี้งั้นเราก็ต้องไปเลนล่างแล้วล่ะสินะโอ้โห เขาแบบว่าโถมใส่โจ๊กเกอร์เราฮะจังหวะนี้นี่ของเรากำลังโดนลุมหนึ่งต่อสามอยู่ฮะจังหวะนี้ต้องมาช่วยอุ้ยหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ต้องกลายเป็นสองสี่แล้วล่ะจังหวะนี้สองสี่แปดยูโนยูโนอืมกดหัวร้อนสักหน่อยกันซีซี damage แรงขึ้น
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
กามา เรียบร้อย
ไม่ได้แดกกูหรอก
จังเวฟหลบอ่ะก็มาดิครับเอามามาเอาหลบหน่อยหนึ่งที Triple Kill
A few moments later.
เมื่อกี้เน็ตหลุดนิดหน่อยคุณผู้ชมกลับมาแล้วฮะโอเคกลับมาเราก็พร้อมที่จะบวกทันทีนะครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยฮะ Dominating ไปที่อาน้องอลิสนะครับผม อ่า เลนกลางมีคลิปให้เราสอยหรือเปล่าเฮ้ยอะไรวะนะ เรามาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยดีกว่าครับเกิดอะไรขึ้นครับน้องซิน <laughs> น้องซินวินวอล์กโอเค เฮ้ยเจ้าบังอาจทำร้ายน้องซินอย่างงั้นเหรออืมฮะเอ้ย ตูเลนนายจะเล่นกับใครก็ได้ที่ไม่ใช่มหาเทพเลนกลางอย่างฉันในแพทนี้นะฮะอืม เบอร์ลิตอาโกนี่ก็ลดราคาเอ้ยเอาสวัสดีจ้าฟอร์เรนสักหน่อยปะล่ะสักหน่อยปะล่ะเพื่อนโอ้เอ้ยอืมหมั่นไส้เว้ยอ้าวอ้าว
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
อ้าวอ้าวอ้าวเห็นเรา
เฮ้ย
skill สองว่าวแล้วจะเอาอย่างนั้นเหรอฮะ skill สองฉันมาแล้วไฟเรียบร้อย legendary จังหวะอะไรวู้ฮู้
ตายซะ
นะฮะ นี่ผมบอกเลยว่า patch นี้ลอเรียวต้องมาแน่นอนนะคุณผู้ชมด้วยพลังแห่ง spell หัวร้อนที่กัน ซี ซี อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราจะเล่นเลนกลางสักหน่อยอ้าวช่ารำแบบหล่อเท่รำแบบหล่อเท่แบบใกล้ตายก็ยังไม่ตายใกล้ตายก็ยังไม่ตายจังหวะนี้อืมแต่มีรำว่าวไปหนึ่งทีต้องขอโทษคนดูด้วยนะครับผมนะฮะ เกิดมาคนเรามันก็ต้องว่าวกันบ้างฮะใช่ไหมครับอ่า ไอ้จังหวะนี้ฟอร์เรนมาจากไหนวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนมา นายจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยนายล้วงล้อเลี้ยวในป้อมอย่างงั้นเหรอนายประมาทฉันเกินไปเจ้ามา เรียบร้อยอ๋อ Legendary เออแพทนี้เม็ดมะยมก็ลดราคาด้วยนะครับคุณผู้ชม ลดราคาทั้งเม็ดมะยมโอบอมจายเบอร์ลิตอาโกนี่บูมสติ๊กนะครับผมนี่แต่ว่าเกมนี้ผมว่า ผมน่าจะไม่ได้ขึ้นอบอมจายใหญ่นะเพราะว่ายังไงดีอะช่วงนี้มัน mage ต้องตัดเลือดนะครับแล้วทำไมมาลึกขนาดนี้ล่ะตูเลนนายบ้าหรือเปล่าฮะเฮ้นี่แน่โจ๊กเกอร์นายทำได้ดีมากอ้าวฟอร์เรนอยากใส่เดี่ยวกับฉันไหมล่ะแต่ฉันน่ะไม่อยากเท่าไหร่เพราะฉันไม่มี ulti ว่ะเพื่อนไปก่อนละเอ้ย ฉันหนีลงมาข้างล่างแล้วนายยังตามมาอีกอย่างนั้นเหรอตายซะเถอะ เอ๊ ชักรู้มากเกินไปแล้ว ฉันจะพุ่งหนีข้างล่างนายก็ตามมาได้ทำไมนายมันหล่อเท่ขนาดนี้วะฟอร์เรน double kill ไปจังหวะนี้ครับอืม มาไปฮะอ่ากุหลาดยังไงเพื่อนสนใจหรือเปล่ามังกรตัวนี้ถ้านายสนใจฉันจะช่วยอืมแต่เลือดนายจะหมดนะนายถอยไปเถอะนะ โอเคครับอ่าจังหวะนี้เราได้ไอเทมตัดเลือดมาเรียบร้อยฮะโอ้โหได้ไอเทมทั้งเบอร์ลิตทั้งตัดเลือดไวมากครับเกมนี้คุณผู้ชมหกนาทีกว่าๆเท่านั้นนะฮะเพราะว่าเบอร์ลิตอากอนี่ลดราคาอีกสองร้อยนะครับ อ่าตอนนี้ราคาแค่ หนึ่งพันแปดร้อย เท่านั้นนะครับลดมาสองร้อยป่ะวะ ก่อนหน้านี้มันเท่าไหร่ครับไม่รู้จำไม่ได้นะ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่น mage เท่าไหร่ช่วงนี้ก็มาดิครับ ไอ้ บ้าเอ้ยเอ้าเฮ้ยเมื่อกี้ตูเลนตายได้ไงอ่ะเอ้า เฮ้ยโอ้ยช่วยด้วยเพื่อนจ๋าเพื่อนเอ้า ไปลุยกันต่อคุณผู้ชมมาจังหวะเมื่อกี้พลาดไปนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเราหลบ skill ตูเลนแล้วน่าจะรอดกว่านี้นะฮะโอเคเราต้องมาแก้แค้นตูเลนหน่อยเรียบร้อย double kill อ่า โอเคครับ เลนต่อไปฮะอ่า เมื่อกี้ป่ากำลังจะพูดยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์มแต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ฟาร์มนะครับ ใช้คำนั้นไม่ได้อ่า โอเคไอเทมชิ้นต่อไปผมขอออกรองเท้ากันซีซีก่อนนะฮะอ่ารองเท้ากันซีซีจะกันซีซีอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกพลังหัวร้อนจะกลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกได้เลยว่า stun ไม่เข้านะครับโดน stun แป๊บเดียวก็หลุดนะฮะแต่ว่าต้นเกมเนี่ยผมออกมาเป็น Flashy Boots ผมว่าเพราะว่าผมจะเดินเกมนะฮะอ่า Flashy Boots มันลด cooldown ตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะทำให้ลอเรียลเดินเกมได้ไวกว่านะจ๊ะเข้าใจไหมจ๊ะมาจ๋าอือหือไม่ลงทันนะเนี่ยกามาดิครับกามาดิครับ กามาดิครับเจ้ามาจ๋า นี่กด spell หัวร้อนแล้ว เลือดเด้งด้วยครับคุณผู้ชมวินาทีละ สองเปอร์เซ็นต์ หกวิ สิบสองเปอร์เซ็นต์ โคตรหล่อเท่อะ spell เนี้ยสำหรับสำหรับตัวที่แบบชอบคลุกวงในอย่างลอเรียลนะฮะเหมาะมากๆเลยอ้าวสวัสดีจ้าตูเลนนายก็อาจจะใช้หัวร้อนได้นะนายก็ลองดูนะเพื่อนอ่าบัตรแบดแต่ไม่มีใครที่จะ god เท่าลอเรียลแล้วฮะ patch นี้ผมบอกเลย spell หัวร้อนนี่ เกิดมาเพื่อลอเรียลชัดๆนะครับ โอเค นี่เสียขีไปครับแบบหล่อเท่อ่าฮะอ่าฮะได้มงกุฎแล้วด้วยครับจังหวะนี้ skill เราจะแรงมากๆนะครับผม ตอนนี้นี่ผมจะดีไซน์ item แบบไม่ใช้น้ำแข็งนะครับเพราะว่าผม test มาหลายเกมแล้วนะครับผมว่าถ้าเราใช้หัวร้อนมาเนี่ย เราใส่ใส่สุดเลยดีกว่าฮะอย่ามากดน้ำแข็งเลยครับใส่สุดอย่างเดียวครับอ่า skill หัวร้อนนี่มีเวลาให้เราร่ายรำห้าวินาทีนะครับจังหวะนี้ขอใส่เดี่ยวกับม้าหน่อยแล้วกันนะขอใส่เดี่ยวกับม้าหน่อยแล้วกันนะ จะไอ้โอ้โหเขาหนีว่ารอบนี้เขาแบบเขาแบบขึ้นม้าแล้วเขาปักดาบแล้วเขาหนีเลยครับคุณผู้ชมนี่แน่ฆ่าคนนี้แทนก็ได้อะเออเขาเรียกว่าเหยื่ออารมณ์ฮะจังหวะนี้เหยื่ออารมณ์แล้วฟอร์เรนอยากโดนป่ะล่ะจ๊ะอ่าคนนี้อยากโดนเหรอจ๊ะตูเลนจ๋าอะจึ๊บ นายบังอาจกด Thunderburst ใส่ฉันอย่างงั้นเหรอ ฮือฮ่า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  ฉันรู้สึกถึงพลังแห่งการกลับมาของพระเจ้าเลนกลางลอเรียวอีกครั้งนะครับผมไม่ได้สัมผัส feeling แบบนี้มานานมากๆครับผมลอเรียวมันตก meta ไปไกลเลยผมว่า patch นี้ต้องมาแล้วล่ะนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบ มันจะมาหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่ามันต้องมาแน่ๆเลยนะฮะจังหวะนี้นะครับ ยังไงก็ใครที่ไปลองเล่นแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าลอเรียว patch นี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมลำไปยาวๆนะจังหวะนี้อ่า ผมว่าคุณแม่ patch นี้น่าจะลำแข่งฟอร์เรนได้แล้วล่ะฮะ นะครับผมไปไหนละจ้าตูเลนจ้าอ่ะหายแล้วเราเข้าเอื้อ พระเอกก็ต้องตายจนจบอยู่แล้ว สวยจ้า อืมและก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่ลอเรียลคนนี้นั่นเองนะครับผม damage สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คุณแม่ลอเรียลเทพแห่งเลนกลางได้กลับมาจุติอีกครั้งแล้วนะครับผมทุกคน สกอร์เกมนี้อยู่ที่ kill ยี่สิบเอ็ด ตายสอง assist แปด เอ็ม วี พี สิบห้าจุดสอง ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมชูนิ้วขึ้นมากดไลค์คลิปนี้หนึ่งทีหรือกดหัวใจหนึ่งครั้งจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย